สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ยิ่งยงเผยหมดหนี้ สิบ ล้านเพราะเมีย ชีวิตที่พลิกผันกลับมามี สิบ ล้านภายใน สาม ปี สำหรับนักร้องและนักแสดงตลกชื่อดังอย่างยิ่งยงยอดบัวงาม หรือนายประยงยอดบัวงาม ที่มีผลงานเพลงออกมามากมายหลายชุด นอกจากนั้นเขายังได้ร่วมแสดงภาพยนตร์และละครอีกหลายเรื่อง ยิ่งยงโด่งดังอย่างมากจากเพลงสมศรี หนึ่งเก้าเก้าสอง และเพลงนี้เองที่ช่วยปลุกกระแสเพลงลูกทุ่งที่เงียบเหงาอย่างหนักให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง จนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันยิ่งยงอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นบุตรนายพลอยและนางนายบัวงามเกิดเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สาม บ้านโคกโพน ตำบลกันทราลม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะยากจน เข้ารับการศึกษาในชั้นประถมที่โรงเรียนประชาบาลกันทราลม โรงเรียนบ้านกันทราลม ต้องหาเช้ากินค่ำ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเรียนหนังสือ เมื่อต้องออกไปทำงานช่วยครอบครัว จึงต้องเรียนซ้ำชั้น ประยงมีพี่น้อง หก คน สมัยเรียนอยู่ชั้นป สาม หลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนักเลงสามสลึง ประยงเริ่มชอบร้องเพลง และพอถึงป หก ก็เริ่มประกวดร้องเพลง หลังจบป หก ประยงได้บวชเป็นสามเณร และระหว่างที่มาเที่ยวที่กรุงเทพก็ได้พบกับภมรอโนไทย นักแต่งเพลงและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะหลงไหลในเสียงของสายันสัญญา จนถึงกับแอบร้องเพลงอยู่บ่อยๆ ทางด้านชีวิตส่วนตัวยิ่งยงยอดบัวงาม สมรสกับทิพย์มนทาทิพย์บัวงาม โดยทั้งคู่เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ผ่านความลำบากด้วยกันมานานนับ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว เพราะความรักกำลังใจที่ทั้งคู่มีให้กัน รวมถึงโอกาสที่มีผู้หยิบยื่นให้ทำให้ยิ่งยงกับภรรยาสาวอย่างทิพย์ผ่านอุปสรรคมาได้ จากมีภาระเกือบ สิบ ล้านก็ยืนยันได้อีกครั้งด้วยการมีตังสิบ ล้านภายในระยะเวลา สาม ปี ซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตมีทุกวันนี้ได้เพราะมีคนรักข้างกายและแน่นอนว่าคนนั้นคือภรรยาสาว คนนี้ที่อยู่เคียงข้างหนุ่มยิ่งยง นั่นคือความรักที่ทั้งคู่ผ่านมาด้วยกัน ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ